สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวัน ศุกร์ที่ 19 กันยายน 2568 นะครับวันนี้จะตรงกับวัน แรม 12 ค่ำเดือน 10 ปีมะเสงนะครับผมวันนี้สีดึงดูดโชคลาภก็จะเป็นสีม่วงสีที่นะฮะเสริมดวงอุปถัมภ์ดวงความรักก็จะเป็นสีชมพูนะครับแล้วก็สีที่หนุนดวงก็จะเป็นสีส้มและสีเหลืองวันนี้สีที่ห้ามใช้จะเป็นสีเทาดำนะครับผมเลขนำโชคได้แก่ เลข 6 เลข 3 เลข 5 เลข 2 เลข 7 และ เลข 1 นะครับผมสาธุพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดนะฮะ ขอครูบาอาจารย์จงเปิดไพ่เปิดดวงชะตานะครับ ให้กับลูกศิษย์ลูกหาที่ กดไลค์กดใจกดแชร์นะครับหรือชมจนจบนะฮะคอมเมนต์ เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์วันนี้มีค่าเปิดดวงชะตาที่ 599 บาทใครสนใจ โอนเงินจองคิวไว้ทาง inbox ของ TikTok หรือแพลตฟอร์มที่คุณรับชมไว้ได้เลยท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันนี้ได้ไพ่6 เหรียญกิจการงานของคุณนะครับวันนี้ถือว่างานมาดีนะครับนะงานกำลังเริ่มต้นในทางที่ดีนะครับแต่นะ ต้องกระจายงานกันหน่อยการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้นะได้เงินมาแต่ยังเก็บไม่อยู่นะครับสุขภาพนะครับวันนี้ให้บำรุงร่างกายกันหน่อยนะครับความรักคนโสดนะครับวันนี้ คุณอาจจะเป็นเจ้าบุญทุ่มมากไปหน่อยนะครับนะก็ความรักยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับคนที่มีคู่วันนี้ความรักนะฮะต้องค่อยๆพูดคุยกันเพราะคุณเป็นคนที่ขี้บ่นหน่อยวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางถวายเนตรนะครับแล้วก็ไปเติมน้ำมันตะเกียงเสริมดวงกันด้วยนะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ วันนี้ได้ไพ่ นะครับ ราชาดาบวันนี้กิจการงานของคุณนั้นดู ค่อนข้างจะเคร่งเครียดนะครับนะต้องต่อสู้อุปสรรคและปัญหาเยอะหน่อยนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับนะเหนื่อยนิดนึงกว่าจะได้เงินมาสุขภาพนะครับช่วงนี้นะฮะต้องบำรุงร่างกายกันหน่อยเนาะเพราะทำงานเยอะเกินไปความรักคนโสดในช่วงนี้ก็นะครับต้องค่อยๆดูกันไปก่อนนะครับคนที่มีคู่ให้ระวังความขัดแย้งนะครับนะ ต้องค่อยๆเคลียร์ปัญหาก็จะดีขึ้นวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปาง ห้ามญาตินะครับตอนนี้ต้องสวดมนต์ไหว้พระเยอะๆถึงจะดีมากท่านที่เกิดในวัน อังคารครับวันนี้ได้ไพ่ The Lover กิจการงานของคุณนั้นถือว่างานมาดีนะครับในช่วงนี้เนาะจะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ช่วยเหลือการเงินก็เช่นกันวันนี้การเงินเฮงปังมากเลยนะครับสุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรงคนที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้นความรักคนโสดวันนี้คุณจะได้พบรักนะครับเหมือนรักแรกพบนะฮะคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักถือว่า ความรักดีมากนะครับมีความสุข happy วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางห้ามญาตินะครับแล้วก็หมั่นสวดมนต์ไหว้พระกันด้วยนะครับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและกลางคืน ว้าวได้ไพ่ The Magician วันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานนะครับนะการเงินก็เช่นกันวันนี้เงินมาดีนะครับผมจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองสุขภาพนะครับวันนี้ ที่เคร่งเครียดอยู่ก็จะดีขึ้นนะครับความรักคนโสดวันนี้จะได้เจอคู่ที่ฟ้าประทานคนที่มีคู่วันนี้ความรัก happy มีความสุขนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางอุ้มบาทพุธกลางวันนะครับพุธกลางคืนให้ไหว้พระปางป่าเรไรอย่าลืมสวดมนต์อธิษฐานจิตให้เยอะๆนะครับท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดีครับวันนี้ได้ไพ่ โอ้โหสองถ้วยกิจการงานของคุณนั้นวันนี้ ความสำเร็จกำลังรออยู่มีคนให้คำปรึกษาในเรื่องของการงานดีมากครับการเงินก็เช่นกันวันนี้ถือว่าการเงินนั้นมักจะได้เงินจากเพศตรงข้ามหรือการค้าการขายดีสุขภาพวันนี้แข็งแรงคนที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้น ความรักคนโสดนะครับวันนี้ happy มีความสุขนะครับคนเก่าๆจะกลับมาคนที่มีคู่วันนี้ความรัก happy มีความสุขวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้สวดมนต์นั่งสมาธิไหว้พระปางสมาธิก็จะเสริมดวงได้นะครับท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับวันนี้ได้ไพ่เด็กถือดาบวันนี้กิจการงานของคุณนั้นก็อาจจะมีเรื่องจุกจิกวุ่นวายใจนะครับต้อง เคลียร์โต๊ะทำงานอย่าให้รกนะครับก็จะดีการเงินก็เช่นกันนะครับเงินได้มาก็ยังไม่ได้เก็บนะครับสุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังในเรื่องของความเครียดความคิดเยอะนะครับ ความรักคนโสดนะครับในวันนี้ก็ยังไม่ค่อยสมหวังนะครับนะให้ระวังการมีปากเสียงกันคนที่มีคู่นะครับวันนี้ก็ระวังความ จุกจิกวุ่นวายของตัวคุณเองนิดหน่อยนะครับนะวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางรำพึงนะครับแล้วก็สวดมนต์บูชานะครับซื้อนมซื้อน้ำมาถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายเด็กๆด้วยก็จะ เสริมดวงได้นะครับท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ วันนี้ได้ไพ่ราชินีถ้วยกิจการงานของคุณนั้นงานจะช้านิดนึงนะครับผมการเงินก็เช่นกันวันนี้ยังไม่ค่อยคล่องตัวต้องเก็บเงินไว้ก่อนสุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังอาการ ปวดคอปวดสายตานะครับ ความรักคนโสดวันนี้ความรักต้องรอคอยก่อนนะครับคนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรักจุกจิกนิดหน่อยนะครับนะมันไม่ค่อยได้ดังใจวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางนาคปรกสวดมนต์ไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายเทพผู้หญิงนะครับก็จะดีนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ต้องบอกว่าช้านิดนึงเพราะว่าอัดและตัดต่อโดยผู้พิการทางสายตานะครับก็อาจจะช้าหน่อยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับลาไปนะครับสวัสดีครับ